สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ลูกบาศก์อะไรวะเนี่ย ลูกบาศก์รายวันนะครับ ว่ามันคืออะไร ลูกบาศก์รายวันคือลูกบาศก์ที่เขาแจกมาให้คนที่เล่นทุกวันนะครับ เปิดกันไปเรื่อยๆ 1เวลใช้เวลาประมาณ 16 ชั่วโมงนะครับ ในการเปิดนี่เด็กเวล3ได้การ์ด S เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า ทั้ง 10 เวลมันจะได้อะไรบ้าง มันได้เหมือนกันทั้งเซิร์ฟนะครับ มาดูกันเลย สำหรับคนที่สงสัยนะครับ กดดูประกาศบ้างนะครับ นี่ไง มีทั้งหมด 10 เวล เวลละ 16 ชั่วโมงก็ประมาณ 160 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดไม่หลับไม่นอนเปิดกันนะครับ เวล 1 เปิดมาจะได้การ์ด A บวกถึง S บวกนะครับ เวล 2 ได้ตั๋วสุ่มเครื่องราง A บวก กับลูกบาศก์รายวันเวล 3 เวล 3 ได้แพ็กการ์ด S กับลูกบาศก์รายวันเวล 4 เวล 4 ได้ 50 เพชร และลูกบาศก์รายวันเวล 5 เวล 5 ได้ 200,000 ทอง แล้วก็ลูกบาศก์รายวันเวล 6 เวล 6 นี่เป็นหมวกนักแข่งรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่า S เป็นหมวกสีส้มๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู แล้วก็ได้ลูกบาศก์รายวันเวล 7 พอเวล 7 ปุ๊บจะได้จี้วัตถุแสงสว่าง S นะครับ แล้วก็ลูกบาศก์รายวันเวล 8 ลูกบาศก์รายวันเวล 8 จะได้การ์ดเจาะรู S บวกครับ แล้วก็ลูกบาศก์รายวันเวล 9 เมื่อเปิดเวล 9 นะครับ จะได้อัญมณีกล่องอัญมณีพิเศษ แล้วก็ได้บาทรายวันเวล 10 เมื่อเปิดเวล 10 จะได้คารี่ S บวกนะครับ ตัวละครคารี่ ไหน นี่นะครับ หมวกนักแข่งรุ่นเก่าครับ สีส้มๆนะครับ อัพเต็ม S บวกบวก 7 คุมเตา 46% นะครับ น้อยกว่าไอหมวก 50% นะครับ หมวกอะไรในตำนาน ส่วนคารี่ตัวไหน คารี่ นี่คารี่นะ นี่ครับ แมวคารี่ skill ทีมโอกาส 25% เมื่อตกยังเที่ยวรอบโลกจะเหมือนบินด่วนนะครับ แล้วก็หมวก 47% นะครับ ลูกบาศก์นี้ก็ ยังไม่มี กำหนดเวลานะครับว่าหมดเมื่อไหร่ แต่ว่าเขาแจกมาให้หมุนทุกวันครับ เหมือนได้ของฟรีครับ โอเคครับ ขอบายครับ